เทพบุตรร้ายลิขิตรักตอนที่สิบสอง เธอไม่มีทางลืมเรื่องเมื่อคืนที่เขาทำเอาไว้เป็นอันขาด วิกตันปลุกสัญชาตญาณดิบของเธอตื่นตัวขึ้นมา ก่อนที่เขาจะกลั่นแกล้งเฉยชาใส่เธอ ความรู้สึกของเธอแปรปรวนไปหมดทุกหนึ่งวินาที ภาพความทรงจำที่ยังตราตรึงอยู่ในสมองประมวลผลบอกกับเธอว่าอยู่ห่างๆวิกตันเอาไว้ หากไม่อยากเจ็บปวดไปมากกว่านี้ เหตุผลเดียวที่เขายังหลงเหลือความปราณีให้กับเธออยู่บ้าง ก็เพราะว่าเธอเป็นแม่ของบุตรชายเขา ไม่ใช่เพราะว่าเธอมีอิทธิพลต่อเขา หรือพิเศษกว่าใคร เลิกหลอกตัวเองสักทีเถอะ เธอลืมตาตื่นขึ้นมาภายในอ้อมแขนแกร่งสภาพเปลือยเปล่าล่อนจ้อน ก่อนจะกุลีกุจอลุกไปเก็บเสื้อผ้าที่หล่นตามทางเดิน พลางอาบน้ำแต่งตัวเสียใหม่ วิกตันตื่นสนิท หลังได้ยินเสียงน้ำจากฝักบัว เขาขยับตัวลุกขึ้นนั่งยกมือนวดขมับ ทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ยอมรับว่าเขาทำร้ายจิตใจและกลั่นแกล้งเธอ แต่หากไม่ทำอย่างนี้ เธอก็จะดื้อดึงเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องที่เขาสั่งห้ามอีก เจเนรีไม่มีประโยคสนทนาจะพูดคุยกับเขา เธอหลบสายตาเขาออกไปอยู่เงียบๆในห้องนั่งเล่น วิกตันลุกตรงเข้าไปห้องน้ำชำระร่างกาย เขาแต่งกายด้วยเครื่องนุ่งห่มชุดใหม่ในตู้เสื้อผ้า ย่างกรายตรงมาหาเธอที่ห้องนั่งเล่น ในครัวมีอาหารแห้งอยู่ คุณจะทานรองท้องไปก่อนหรือเปล่าเจนนี่ เขาเอ่ยถาม เจนรีขยับตัวลุกยืนขึ้น ไม่ค่ะ ฉันเป็นห่วงลูก คือผม เขาอ้ำอึ้งพูดคำว่าขอโทษไม่ออก ผมว่าเรากลับกันเถอะ วิกตันเดินนำเธอตรงไปที่ประตู ความกระอักกระอ่วนล้อมรัดอยู่รอบตัว เธอเดินตามเขาไปติดๆ ภาพวาบหวามที่เกิดขึ้นเมื่อคืน หลังปิดประตูไปจนถึงเตียงนอน ยังคงหลอกหลอนอยู่ในสมอง ลำไส้ขมวดเกร็ง บีบตัวแน่นเข้ามาอย่างคาดหวัง เธอเกลียดที่ตนเองกลายเป็นผู้หญิงไร้ยางอาย ทิ้งอุดมการณ์แรงกล้ายอมมอบความบริสุทธิ์ที่เก็บรักษาเอาไว้เนิ่นนานให้กับเขา ทั้งที่รู้ดีว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง และเธอจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาจากเขาเลย นอกจากความเร่าร้อนและสุขสมเพียงชั่วคราว ที่จะกลายเป็นความอ้างว้างเยือกเย็นอย่างถาวร บรรยากาศภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยความเงียบกริบ วิกตันไม่เปิดเพลงบนรถ แตกต่างจากทุกครั้ง นั่นยิ่งทำให้เธอกดดันมากขึ้นเป็นเท่าตัว มีเพียงเสียงลมหายใจที่ประสานกันอยู่ภายในห้องโดยสารคับแคบ แรงปรารถนามากล้นก่อตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เลือดในกายสูบฉีดเร็ว ขณะที่เธอต้องข่มใจตนเองสุดฤทธิ์ เตือนสติว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก และจะไม่เกิดขึ้นอีก เจเนรีพ่นลมหายใจยาวเหยียดออกมา เมื่อเสียงโทรศัพท์ร้องดังเข้ามาช่วยชีวิต เลขหมายจากไดนาสตี้ เธออดที่จะสำนึกผิดไม่ได้ เธอไม่น่าดึงผู้ชายแสนดีอย่างเขาเข้ามาชอกช้ำไปด้วยเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะไดนาสตี้ หวังว่าเช้านี้คงไม่มีสลัดผักสดใช่ไหมคะ เธอกรอกน้ำเสียงหวานลงไป วิกตันเหลียวมองเธอ เขาพ่นลมหายใจแรงๆ แต่เธอก็เมินต่อท่าทางกวนประสาทของเขา คงอยู่ที่นี่อีกสักสองวันนะคะ ปู่ของเจดป่วยหนัก ก็เพราะว่าความจุนจ้านของคุณนั้นแหละ เขาส่งเสียงพึมพำเหน็บแนม เธอถลึงตาใส่เขา ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะไดนาสตี้ คิดถึงคุณเหมือนกัน โอ๊ย เธอหัวทิ่มไปทางด้านหน้า เมื่อเขาเหยียบเบรกรถกระทันหัน ก่อนจะขับรถต่อไปหน้าตาเฉย ไม่มีอะไรค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณเหมือนกันนะคะ โชคดีค่ะ มือเรียวกดตัดสายจากหมอหนุ่ม เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ ทำบ้าอะไรของคุณน่ะ วิกตันยักไหล่ เมื่อไหร่คุณจะเลิกประชดผมด้วยการไปคบหมอนั่นสักทีนะเจนนี่ ฉันไม่ได้ประชดคุณ แล้วทำแบบนั้นไปทำไมกัน อย่าบอกนะว่าอยู่ดีๆคุณก็อยากจะลองเสี่ยงตามหารักแท้อีกสักครั้ง แบบนั้นเลือกผมไม่ดีกว่าเหรอเจนนี่ เราเข้ากันได้ดีจะตายไปคุณก็เห็น น้ำเสียงเขาค่อยๆหายเงียบไป สำนึกได้ว่าคำพูดของเขากำลังวิงวอนเธออยู่ เจนรีเบิกตากว้าง จะเสี่ยงไปทำไมกันคะ ในเมื่อคุณไม่ได้ศรัทธาในคำว่าครอบครัว ไม่มีรักแท้ที่ฉันตามหา ขนาดแม่แท้ๆของคุณเอง คุณยังไม่ยอมเปิดใจรับเลย เขารู้สึกเหมือนถูกตบหน้าแรงๆ คุณทำถูกแล้วเจนนี่ หมอนั่นดีกว่าผู้ชายขี้ขลาดอย่างผม วิกตันเหยียบปลายเท้ากดคันเร่งจมมิด เจนรีเกาะเบาะนั่งเอาไว้แน่น เธอผินหน้าไปทางกระจกข้าง เม้มริมฝีปากกลั้นเสียงร้องเอาไว้สุดฤทธิ์ ภาวนาขอให้ถึงคฤหาสน์เอ็ดการ์โดยสวัสดิภาพ แค่นั่งรถคันเดียวกับเขายังเสี่ยงชีวิตมากขนาดนี้ แล้วถ้าลงเรือลำเดียวกับเขา ชีวิตเธอจะพบหายนะมากมายแค่ไหนกันนะ เธอเตือนสติตนเองซ้ำๆ แม้หัวใจจะไม่รักดีสักเท่าไหร่ก็ตามที อาการของโลเวลดีขึ้น ราวกับว่าเมื่อคืนนี้เขาไม่ได้ทรุดตัวหนัก ชายชราหยอกล้อเล่นกับหลานชายวัยห้าขวบ ส่งเสียงหัวเราะดังลั่นห้อง แถมยังพูดคุยเล่าเรื่องโน้นนี่นั่นมากมายเต็มไปหมด เจนรีเลือกที่จะนั่งเงียบๆอยู่บนโซฟาในห้องพยาบาล วิกตันยืนอยู่ข้างเตียงผู้ป่วย เขายังคงเป็นกังวลกับอาการที่ไม่คงที่ของคนเป็นบิดา แม้ปากเขาจะแข็งไม่ยอมสารภาพกับท่านตรงๆ แต่เธอก็อ่านแววตาของเขาได้ เธอแยกตัวลงไปร้าน coffee shop ทางด้านล่าง เมื่อเจษฎาหลับไหลไป เปิดโอกาสให้พ่อกับลูกได้มีเวลาส่วนตัว พูดคุยกัน โดยไม่มีคนนอกอย่างเธอเข้าไปวุ่นวาย ดูเหมือนแกกับเจนนี่จะมีปัญหากันนะวิกตัน เสียงแหบยานของโลเวลเอ่ยถาม ถึงเขาจะแก่ชราและป่วยหนัก แต่เขาก็ผ่านโลกใบนี้มานานพอจะเดาสถานการณ์ตรงหน้าได้ วิกตันพยักหน้า เธอเกือบทำให้พ่อต้องตายนะครับ โลเวลรวบรวมเรี่ยวแรงหัวเราะออกมา เธอทำให้พ่อหมดห่วงต่างหากวิกตัน เธอพาแม่ของแกมาที่นี่ ซึ่งเธอไม่ควรทำอย่างนั้น เธอไม่ควรยุ่งวุ่นวายกับเรื่องในครอบครัวของเรา แน่นอนว่าเธอจะไม่ทำอย่างนั้น ถ้าหากว่าแกไม่ได้มีความสำคัญกับเธอมากพอ เขาขมวดคิ้วมุ่น พ่อหมายความว่ายังไงครับ แกต้องเรียนรู้เอาเองวิกตัน ก่อนอื่นแกต้องเปิดใจให้กว้างกว่านี้ ไม่อย่างนั้นแกก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย ผมไม่เข้าใจครับพ่อ ฉันขอโทษที่หยิบยื่นความโกรธแค้นทั้งหมดให้กับแก โลเวลยื่นมือมาแตะแขนวิกตัน เขารีบกุมมือเหี่ยวย่นเอาไว้ ทั้งหมดเป็นเพราะพ่อรักแม่มาก สักวันแกจะเข้าใจเองวิกตัน สิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ก็คือการได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ไม่เอานะพ่อ อย่าพูดจาเหมือนสั่งเสียกันแบบนี้สิครับ มันเป็นสิ่งที่หนีไม่ได้วิกตัน อย่างน้อยตอนนี้พ่อก็นอนตายตาหลับแล้ว เจนนารีเปิดประตูเข้าไปในห้องพัก สองคู่สายตาหันมาทางเธอเป็นหนึ่งเดียว โลเวลกวักมือเรียกเธอเดินเข้าไปหาที่เตียง เธอทำตามอย่างว่าง่าย เมื่อไหร่จะย้ายมาอยู่นิวยอร์กสักทีล่ะเจนนี่ ชายชราเอ่ยถาม หนูคุ้นเคยกับโรเชสเตอร์มากกว่าค่ะโลเวล แต่มันจะดีสำหรับเจดถ้าได้อยู่ที่นิวยอร์กนะเจนนี่ ถ้าหนูไม่สะดวกใจจะเข้าไปอยู่ที่คฤหาสน์เอ็ดการ์ดกับวิกตัน พ่อจะยกบ้านเดี่ยวแถวนั้นให้กับหนู เป็นสมบัติติดตัวของหนูกับเจดนะเจนนี่ พ่อครับ วิกตันอุทานตัดพ้อ หัวใจของเขาบีบรัดแน่นประท้วงข้อเสนอของโลเวลที่ให้กับเจนารี การยกบ้านให้เป็นสมบัติของเธอและบุตรชาย ก็เท่ากับว่าเธอไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใดๆเขาอีกนะสิ เขาจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นเด็ดขาด คฤหาสน์เอ็ดการ์ดออกจะใหญ่โตมโหฬาร ทำไมถึงไม่บอกให้เธอกับเจษฎาย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันที่นั่น มีอะไรขัดข้องหรือเปล่าวิกตัน ชายชรายกมุมปากสูงขึ้นกับท่าทางขัดใจของบุตรชาย เขาอ่านทุกอย่างออก เพียงแค่รอให้เวลาทำหน้าที่ของมันต่อไป ส่วนเขาก็คงจะนอนคอยให้เวลามารับตัวกลับไปเช่นกัน หนูคงรับไว้ไม่ได้แล้วค่ะโลเวล เชื่อฉันเถอะเจนนี่ แบบนี้จะดีสำหรับทุกอย่างเอง เจนารีมองหน้าวิกตัน พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความฉงนฉงาย แต่ก็ไม่อยากปัดน้ำใจของโลเวล ชายชราเหนื่อยล้าจากการพูดคุยมามากพอแล้ว เขาหอบหายใจแรงขึ้น เธอจึงปล่อยให้โลเวลได้พักผ่อน เดินแยกตัวไปนั่งกับเจษฎาที่นอนหลับไหลอยู่บนโซฟา วิกตันย่อตัวลงบนเก้าอี้ไม้ข้างเตียงผู้ป่วย มือหนาเอื้อมจับมือเหี่ยวย่นเอาไว้ เธอรู้สึกเจ็บปวดที่เป็นส่วนเกินของสถานการณ์โหดร้าย ดูก็รู้ว่าวิกตันกำลังพยายามทำใจมากแค่ไหน เธออยากลุกตรงเข้าไปสวมกอดเขาเอาไว้ให้แน่น แต่ในความเป็นจริงระหว่างเธอและเขาไม่ควรเข้าใกล้กันอีก ไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนมนุษย์ หรือฐานะพ่อแม่ของเจษฎาก็ไม่ควรอยู่ดี เจษฎายังคงทำหน้าที่เป็นกามเทพจับคู่เธอกับเขาไม่เลิก บนโต๊ะอาหารมื้อค่ำมีเพียงเสียงของเด็กชายที่คอยแซวอยู่ไม่ห่าง วิกตันตอบโต้บ้างเป็นบางครั้ง ส่วนมากเขาจะชักชวนให้เปลี่ยนประเด็นไปดื้อๆ โดยที่บุตรชายไม่ทันได้สังเกต แต่เธอรู้ดีว่าเขาไม่เหมือนเดิม เขาพยายามตีตัวออกห่างจากเธออย่างเห็นได้ชัด เธอปล่อยให้เขาไปอาบน้ำ เล่านิทานก่อนนอนให้เจษฎาฟังตามลำพัง ส่วนตัวเธอแยกออกมานั่งทำงานอยู่ในห้องนั่งเล่น หยิบแล็ปท็อปจากกระเป๋าเป้ กางออก เปิดเข้าไปในระบบ เธออดที่จะวอกแวกส่องเฟซบุ๊กของอดีตแฟนหนุ่มไม่ได้ ชีวิตครอบครัวของเขาเต็มไปด้วยความสุข พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีวันหยุดที่ใช้ไปอย่างคุ้มค่า แล้วดูเธอสิ ตลอดเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา ชีวิตของเธอหมกมุ่นไปกับการทำงานหนัก เธอไม่สนใจชายหนุ่มมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ประตูหัวใจปิดตาย กักขังตัวเองเอาไว้กับความเจ็บปวด การตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในชีวิตเธอ ก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ทั้งหนักหนาและเหนื่อยยาก จนบางครั้งเธอก็แอบร้องไห้ตามลำพัง กับการไม่มีคู่ชีวิตช่วยแบ่งเบาบ้าง แต่สุดท้ายเธอก็ยืนหยัดได้อีกครั้ง โดยอุดมการณ์ที่ยกขึ้นมาอ้าง ปกปิดความขี้ขลาดที่ซ่อนอยู่ภายในหัวใจ วิกตันพูดถูก เธอขี้ขลาด แถมยังน่าสมเพชอีกต่างหาก เธอไม่ได้แอบเข้าไปส่องเฟซบุ๊กของอดีตแฟนเพราะรักฝังใจ แต่เหตุผลที่เธอเข้าไปดู เพื่อตอกย้ำกับตนเองว่า คำรักและคำสัญญาทั้งหมดเป็นเพียงคำหลอกลวงที่ไม่มีอยู่จริง ถึงรักของผู้ชายคนนั้นที่มอบให้เธอไม่มีอยู่จริง ไม่ได้หมายความว่าความรักไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เธอยกมือปาดน้ำตา หวนนึกถึงภาพของโลเวลและมาร์กาเร็ต พวกท่านทำให้เธอตระหนักว่ารักแท้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ อยู่ที่ว่าจะแสดงออกมาในรูปแบบไหน จะมีโอกาสได้สื่อสารให้อีกฝ่ายรับรู้หรือไม่ แต่รักแท้ก็จะปรารถนาให้อีกฝ่ายมีชีวิตที่ปลอดภัย แม้ว่าหัวใจสองดวงจะต้องเจ็บปวดสักแค่ไหนก็ตาม เจนรีสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่เธอจะตัดสินใจกดบล็อกเฟซบุ๊กของเขา พอกันทีเธอจะไม่กักขังตนเองเอาไว้ภายใต้กำแพงหนานั่นอีกแล้ว เธอจะเปิดใจอีกครั้ง และตอนนี้ไดนาสตี้ก็ก้าวเข้ามาอยู่หน้าประตูหัวใจของเธอ ขณะที่ความรู้สึกกลับต่อต้านเขาออกไป แล้วโบกมือเชื้อเชิญวิกตัน ชายที่สมองส่งสัญญาณเตือนว่าอันตรายเข้ามาแทน เธอเงยหน้าจากจอก่อนจะพบว่าวิกตันยืนอยู่ตรงหน้า ในมือเขาถือแก้วไวน์ทำให้เรื่องราวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประทุขึ้นมาในหัวเธอ เวลาที่เลือดในกายของเขาร้อนรุ่ม ใบหน้าหล่อเหลาแดงก่ำช่างเซ็กซี่เหลือเกิน คิดว่าคุณจะเข้านอนไปแล้วซะอีก เธอทลายความอึดอัดลงด้วยการชวนเขาสนทนา ผมนอนไม่หลับ เธอพยักหน้า โลเวลจะต้องปลอดภัย คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกค่ะ เป็นคำปลอบใจที่ดีเจนนี่ แต่มันไม่ได้ช่วยให้ผมดีขึ้น เพราะเราก็ต่างรู้ว่าความจริงคืออะไร เขาหมุนข้อมือ วนไวน์ในแก้ว พลางยกขึ้นจรดริมฝีปากและเลียจิบ นั่นแหละค่ะถึงเรียกว่ากำลังใจ บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความจริงเสมอไป เธอพับหน้าจอแล็ปท็อปลง ถูกของคุณ แต่ผมไม่เคยให้กำลังใจใครเลย เพราะผมรู้ว่ามันโกหก มันเหมือนกำลังหลอกตัวเอง แต่คุณก็เลือกที่จะใช้มันกับตัวเอง หลอกตัวเองไปวันๆ เธอจ้องตาเขา ในตาสีฟ้าอมเทาเต็มไปด้วยความชอกช้ำ เธอรู้ว่าไม่ควรทำตัวเป็นมีดกรีดซ้ำที่แผลในหัวใจของเขา ทว่าทางเดียวที่จะทำให้เขายอมรับความจริงได้ ก็คือทำให้บาดแผลนั้นมีเลือดไหลซึมออกมา แม่ของคุณเธอน่าสงสารนะคะ เธอรักคุณกับพ่อคุณมาก แต่คุกที่เธอติดอยู่ก็กักขังเธอเอาไว้ จนไม่สามารถจะกลับมาอธิบายอะไรให้พวกคุณเข้าใจได้ ทั้งหมดที่เธอทำไปก็เพราะว่ารักพวกคุณ ไม่ใช่เพราะว่าคบชู้อย่างนั้น เขาพ่นลมหายใจแกมเยาะในท้ายประโยค ถ้าคุณเปิดใจสักนิดก็จะได้รู้อะไรมากกว่านี้ แต่ฉันไม่เสียเวลาดีกว่าค่ะ เพราะว่าคุณคงไม่เปิดใจฟังหรอก เจนารีเก็บแล็ปท็อปเข้ากระเป๋า พลางลุกยืนขึ้น เขายักไหล่ อยากจะไปไหนก็เชิญ เจนารีก้มหน้าเดินผ่านตัวเขาไปในทันที คำพูดของเขามีผลกระทบร้ายแรงกับหัวใจของเธอ วิกตันเป็นผู้ชายอันตราย เธอพยายามเตือนสติตนเองอย่างนั้น แต่หัวใจก็ยังเต้นแรงทุกครั้งที่มีเขาเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต วิกตันเดินตรงเข้ามาในห้องนั่งเล่น เขาย่อตัวลงบนโซฟาที่ยังมีไออุ่นของเธอติดอยู่บนนั้น ยกแก้วไวน์ขึ้นจรดริมฝีปากอีกครั้ง หลับตาลงสงบสติอารมณ์ที่ปะทุเดือด เช่นเดียวกับความปรารถนา เขาเมินต่อเรื่องของเธอไปยังอาการป่วยของโลเวล มันช่วยได้มากทีเดียว ดับความรู้สึกร้อนรุ่มของเขาลงอย่างน่าใจหาย เหลือเพียงความอ้างว้างเดียวดายที่แทรกตัวอยู่รอบๆ เขายังทำใจกับเรื่องของโลเวลไม่ได้ โลเวลเป็นครอบครัวของเขา เป็นภาพสวยงามที่หลงเหลือในความทรงจำวัยเด็ก เป็นครอบครัวที่กำลังจะเลือนหายไป ทิ้งเขาเอาไว้กับโลกใบนี้อย่างเดียวดาย